สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3TS Channel นะครับ อยู่กับเกม Ragnarok Origin ครับผม ก็วันนี้มันก็ถึงเวลาที่เรียกว่าตัวละครเราจะต้องเติบโตนะครับ เนื่องจากการที่ผมดอง <laughs> เค็มมันนี้ไม่นาน คือไม่ดองหรอก คือไม่มีเวลาเปิดครับ ก็เลยไม่ได้เปิดสักทีนะเจ้าตัวเนี่ยฮะ300ใบไปเลย <laughs> ขึ้นไป300ใบแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้มาเปิดครับ เอา2การันตีแล้วกัน เพราะว่าเอา2การันตีครับ แต่ว่าอยากจะรู้ว่าหลุดเกิน2ไหม ส่วนตัวละครอยากได้ก็คือน่าจะเป็น กวางกับนี่เหรอ กวางก็ได้ครับ จริงๆเรายังไม่มี เจ้านี่นะ แต่ว่ามันก็ไม่เหมาะกับ Priest เท่าไหร่ก็คงไม่ได้เอามาครับ ก็น่าจะเอาเป็น2ตัวนี้ฮะนะฮะ แล้วก็ ไป5อันก่อนนะ เป็นออเดิร์ฟนะครับ เป็นออเดิร์ฟ คือเรียกว่าเราก็อย่าไปหวังเยอะแยะครับผม ค่อยๆเปิดไปเรื่อยฮะนะว่า ก็หวังแหละ <laughs> พูดทำไมวะ คือก็หวังแต่มันก็แบบ ก็ผิดหวังไง แล้วมันไม่มาสีทองก็ไม่มาเหรอ เฮ้ย อาจจะต้องนั่ง นั่งเปิดหรือเปล่าแบบ เรียกว่ายำเกงว่ะ เราจะไม่ยำเกงเขาไง ขาดเท่าไหร่การันตีนะ ไม่ได้ดูด้วย แล้วสีทองมาครับ โอเคฮะ สีทองมาก็ อย่าบอกว่าการันตีนะ ไม่รู้การันตีป่ะนะ นี้ก็คือ2/60นะ ไปจำไว้นะครับ ก็ ค่อยๆเปิด ค่อยๆไปฮะ ไม่ต้องรีบครับ ไปอย่างละมุนละม่อมอะ เราไปเรื่อยๆครับ เริ่มไม่เรื่อยแล้ว ไม่มาเลยเหรอ เลย คือจริงๆอยากเห็นก่อนแบบการันตีสักนิดหนึ่งนะ ช่วยหน่อยอะ รักผมทีฮะ ROO รักผมทีฮะ อันนี้27นี้49นะครับสีก็ยังไปได้อีกฮะ สีทองครับ สควิจิตก็ถือว่า เลททองดีนะ เอาจริงๆเลททองแอบดีครับ รู้สึกว่าน้องมาไวฮะ แต่แดงน้องไม่มาฮะ แดงน้องไม่มาครับ แต่ว่าเรียกว่าทองถือว่ามาวันนี้60ไปครึ่งทางอะ ตอนนี้เราไปครึ่งทางอะทุกคน หมุนหน่อย ขยันหน่อย มาแต่ชิ้นส่วนครับ ตัวไม่มา มาแต่ชิ้นส่วนครับ ตัวมาด้วยฮะ อย่ามาแต่เศษส่วนนะ เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ไม่ได้นับเลยฮะ79ครับ ผมจะเหลืออันสุดท้ายไว้เปิดแล้วกัน เหลืออันท้ายไว้คือถ้ามันไม่ออกจริงคือไม่ออกครับไม่เป็นไรฮะ เราแบบ จริงเหรอวะ เฮ้ยนี่คุณจะล่อผมการันตีทุกอย่างไม่ได้นะ เกม เมื่อวานก็แหลกทีนึงนะ วันนี้จะเอาสุดอีกเหรอโอ้99แล้วโอ้โหกูเห็นตัวเลขแล้วก็ท้อ โอ้วัยรุ่นการันตี104ครับ ผมกดอีก3ครั้งถ้าไม่มาคือการันตีนะครับครั้งหน้าสีทองการันตีนะฮะ โอ้โหแล้วมันไปจริงฮะนี่สีทองการันตีนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจฮะการันตีแล้วครับ ไม่ต้องตกใจเรื่องไข่หมุนนะเรียกว่ามาอยู่แล้วฮะ <laughs> เห็นไหม มันมาอยู่แล้วฮะ1ครั้ง5ทีไป ไม่มาก็คือไม่มาเอาดิอะ มันจะไม่มาคือไม่มาครับการันตีการันตีเอาดิ ใจร้ายกันเลยเหรอวะ ซึ่งก็ เอาจริงนะมาตอนนี้ก็ไม่ดีใจแล้ว <laughs> มาตอนนี้มันก็ไม่ดีใจแล้ว อันสุดท้ายอีกอันนึงอะ มานี้มั้ง มาก่อนการันตี1อันป่ะครับ1อันครับ มาน้องฮะ รับไว้ครับ มาครับไปต่อฮะ วันนี้ต้องไปถึง2การันตีฮะ ไปถึง2การันตีครับ วันนี้คือแบบใส่เต็มข้อฮะเรียกว่าวันนี้ต้องเติบโตผมจะต้องเติบโตครับ เติบโตทางไหนไม่รู้แต่ต้องเติบโตฮะ เอาหน่อย พี่ชาย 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 นิ่งกริบ โอ้โหมีสีฟ้าเดี๋ยวกลับไปดูกัน <laughs> ว่าไอ้เปิดถูกตู้ปะวะ เปิดถูกตู้ปะวะ มันมีสีฟ้าวะ โอ้โห ตายแล้ว150ใบอะ มีอะไรเปิดเล่นรอปะ ไปขัดดวงก่อนได้ไหมขัดดวงขอขัดดวงก่อน รู้สึกแปลกๆอันนี้เดี๋ยวเปิดนี้เล่นเปิดนี้เล่น เวียตา <laughs> ย่อยฮะ เปิด เฮ้ยได้ใช้อันนี้โอเค ไปต่อไปต่อครับ เมื่อกี้ถือว่าได้ใช้นะรู้เรื่องฮะรู้เรื่องอยู่ เปิดนี้ไม่หมดเลยครับเปิดแบบ ใบเพชรธรรมดาไปก่อนครับ แต่จริงๆน้องปลาหมึกผมก็ชอบครับเพราะยังไงมันก็เอา build damage ได้ดีฮะเรียกว่าเป็นสาย sup ที่น่ารักครับ มีในทีมก็ดีฮะ เรียกว่าไม่ได้รังเกียจน้องที่มาฮะ แต่สีแดงมาบ้างก็ดีครับ มาเรียกว่าเคลียร์ครับ เราขออนุญาตผมขออนุญาตเคลียร์พวกตัวบ้างนะที่ตัวมันค้างๆดองๆเดี๋ยวพยายามเคลียร์ไปบ้างครับ มันได้โล่งหน่อยฮะ35 41 40มีแต่ชิ้นส่วนนะเนาะอันนี้น่าจะสีการันตีสีทองป่ะครับไม่อันนี้กันหน้านะ คุ้นๆอยู่ไม่ต้องตกใจฮะไม่ต้องตกใจด้วยว่าผมจำได้อยู่ฮะ <laughs> ทีนี้จำได้เป๊ะ55ครับ เราเข้าสู่ครึ่งทางครับผมเข้าสู่ครึ่งทางแล้วตอนนี้ ไม่ต้องห่วงครับวันนี้ไงวันนี้ก็ต้อง2การันตีอยู่ครับแต่ว่า อยากรู้แค่มันจะมาเกิน2ตัวได้ไหมอะใน140ใบ240ใบเนี่ย โอ้ชิ้นส่วนอีกแล้วพี่ชาย ไม่มาเลยฮะ สุ่มสนุกเลย <laughs> มันสนุกนะเกมนี้นะสุ่มมันสุ่มสนุกดีนะ แต่ไม่มาเลยนะนี่ผมกดเพลินมากเลยนะไม่รู้ว่ามันไหลไปไหนเนี่ย โคตรเพลิน90ภาพเดิม สุ่มทีละอันดิมา เมื่อกี้ทีละอันก็มาก่อน ลองดิ เผื่อมันจะมาอ่ะลองดิลองสัก5อันดิ เดี๋ยวเพิ่งลาวได้ไหมเนี่ย <laughs> สีฟ้าก็ลาวแล้วเหรอ เราลาวแบบ โอ้โห5อันครบขอผุ่ม5อันแล้วกันนะ ม่วงครับ ดูคนอื่นเขาได้วงได้วัวกันดูผมสิครับ ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ฮะ เหมือนไอ้ดีมันติดบั๊กอะจริง มา ให้มันจบไปฮะ มาปะ โอ้โห อีกแค่15อัน อีกแค่15อันไปเถอะปะ ไม่หวังละ ไม่หวังครับ ถึงแม้จะหวังแต่ก็พูดว่าไม่หวังแล้วตอนนี้ ทอง ฮาปี้ อ่ะ1อันไป มาก่อนบ้างไหม เดี๋ยวจะล่อการันตีอันไหนดูสิ ดูความใจแข็งของเขาสิว่า มันจะขนาดนั้นเลยเหรอวะ อันสุดท้ายครับ ไม่ต้องลุ้นนะ ไม่ต้องลุ้นห่านอะไรทั้งนั้นครับกับเกมนี้ ไม่รู้จะมีสุ่มไว้ทำไมอะ ล่อสุดเสมอครับ เจ็บปวด เลื่อนขั้นน้องก่อนแล้วกันครับโอ้โหไปขั้น 6แล้วครับ ปลดล็อกพลังอย่างต่อเนื่องครับผมแล้วก็เดี๋ยวน้อง วาผมขึ้นไปขั้น2ครับ ไป ขึ้นไปครับ <laughs> ข้าเจ็บปวด ช่างมันครับก็ถือว่า ได้เท่านี้ <laughs> ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับอ่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมยังไงผมฝากกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเวลาผมไลค์ก็ลงคลิปมาในแจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ทุกคนยังไงเจอกันใน part หน้านะครับ บ๊ายบายฮะทุกคนนะ